เช้าตรู่วันนี้ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อเครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยจำนวนสองลำออกปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่ค่ายทหารขนาดเล็กของกองทัพกัมพูชาที่ตั้งอยู่ห่างจากเขตชายแดนจังหวัดศรีสะเกษไปทางตะวันออกเพียงไม่กี่กิโลเมตรส่งผลให้เกิดการระเบิดรุนแรงและเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่องในหลายจุดของค่ายเป้าหมายขณะเดียวกันมีรายงานเสียงระเบิดดังกระหึ่มไปไกลถึงฝั่งไทยทำให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงต่างตื่นตระหนกและรีบอพยพออกจากหมู่บ้านใกล้ แนวชายแดนแหล่งข่าวจากกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยกับสื่อว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นคำสั่งด่วนจากศูนย์บัญชาการร่วมหลังเกิดเหตุการณ์ลอบยิงใส่ฐานทหารไทยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้ซึ่งการโจมตีนั้นได้ฆ่าชีวิตทหารไทยหนึ่งนายและทำให้ทหารอีกสามนายได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยข้อมูลทางการข่าวระบุชัดเจนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลอบยิงคือหน่วยลาดตระเวนของกองทัพกัมพูชาที่เคลื่อนกำลังล้ำเข้ามาในฝั่งไทยกว่าสามร้อยเมตรเพื่อเป็นการตอบโต้ทันทีและป้องกันไม่ให้เกิดการรุกรานซ้ำซ้อนกองทัพอากาศไทยได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการตอบโต้เชิงยุทธวิธีด้วยการใช้เครื่องบิน F สิบหก ซึ่งมีขีดความสามารถในการโจมตีแม่นยำสูงเข้าโจมตีฐานที่ตั้งที่ระบุว่าเป็นจุดรวมกำลังของฝ่ายตรงข้ามโดยเป้าหมายหลักคือทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุงและยับยั้งการเคลื่อนทัพของฝ่ายกัมพูชาที่อาจกำลังเตรียมการเคลื่อนกำลังเสริมแถ ลงการอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมไทยที่ออกมาในเวลาต่อมาระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามหลักสากลในการป้องกันตนเองจากการถูกรุกรานและเป็นการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตยไม่ว่ากรณีใดพร้อมยืนยันว่าไม่มีเป้าหมายในการทำลายชีวิตพลเรือนและมีการตรวจสอบพื้นที่ล่วงหน้าอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อชุมชนโดยรอบด้านรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการประณามการกระทำของไทยทันที โดยกล่าวหาว่าเป็นการรุกรานที่ไม่เป็นธรรมและอ้างว่าฐานทหารที่ถูกโจมตีตั้งอยู่ในอาณาเขตกัมพูชาไม่ได้ล้ำแดนเข้ามาแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทางการกัมพูชาได้เรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำพนมเปญเข้าพบเพื่อยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการและยกระดับการเตรียมทัพใกล้แนวชายแดนรายงานจากสื่อท้องถิ่นในฝั่งกัมพูชาระบุว่าผลจากการโจมตีทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า นายและบาดเจ็บอีกกว่า ยี่สิบ นาย โดยมีการนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในเมืองพระวิหารอย่างเร่งด่วนภาพถ่ายจากโดรนของสื่ออิสระแสดงให้เห็นสภาพ ค่ายที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักอาคารหลายหลังถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านขณะที่กำลังทหารในพื้นที่ต้องอพยพหนีออกจากค่ายในสภาพโกลาหลความเคลื่อนไหวทางการทูตเริ่มเข้มข้นขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อกระทรวงการต่างประเทศไทยเรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาเข้าพบเพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์พร้อมยืนยันว่าประเทศไทยไม่มีความประสงค์จะขยายความขัดแย้งและเปิดรับข้อเสนอการเจรจาจากอาเซียนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์อย่างไรก็ตามทางฝั่งกัมพูชายังไม่มีท่าทีตอบรับข้อเสนอดังกล่าวด้านประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยฝั่งจังหวัดศรีสะเกษและอุบลรา ชธานีต่างเริ่มแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นจุดปะทะมาก่อนเมื่อกว่าทศวรรษที่ผ่านมารัฐบาลไทยจึงสั่งการให้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำจังหวัดเตรียมแผนอพยพและจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้ล่วงหน้าพร้อมทั้งให้โรงเรียนในเขตพื้นที่เสี่ยงปิดเรียนเป็นการชั่วคราวสถานีโทรทัศน์และสำนักข่าวทั่วประเทศต่างรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนหลายคนแสดงความภาคภูมิใจที่กองทัพไทยกล้าตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยขณะที่อีกส่วนหนึ่งแสดงความกังวลว่าจะนำพาประเทศเข้าสู่ภาวะสงครามโดยไม่จำเป็นแฮชแท็กสงครามชายแดนและ F สิบหก ไทยพุ่งติดอันดับเทรนด์อย่างรวดเร็วนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงประเมินว่าหากสถานการณ์ไม่ถูกควบคุมให้เย็นลงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการสู้รบภาคพื้นดินจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะหากกัมพูชาตอบโต้ด้วยกำลังทหารซึ่งอาจส่งผลให้สถานการณ์บานปลายและมีผลกระทบต่อทะ งเศรษฐกิจความมั่นคงและชื่อเสียงของอาเซียนในเวทีโลกในช่วงบ่ายของวันเดียวกันกองทัพไทยได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตรวจสอบความเสียหายและเฝ้าระวังการตอบโต้จากฝ่ายกัมพูชาพร้อมทั้งเคลื่อนกำลังเสริมจากกองพลทหารราบที่หกเข้าประจำพื้นที่ใกล้ด่านช่องสงำโดยมีรถถังและยานเกราะถูกขนย้ายมาสนับสนุนเต็มรูปแบบความเคลื่อนไหวดังกล่าวสะท้อนถึงความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งในพื้นที่ชายแดนขณะนี้ทุกฝ่ายต่างอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าพื้นที่โดยรอบหมู่บ้านใกล้ชายแดนเงียบสงัดผิดปกติประชาชนบางส่วนเก็บของจำเป็นใส่รถยนต์และพากันขับออกจากพื้นที่ในช่วงกลางวันโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็กซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้เข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนมีการแจกอาหารน้ำดื่มและเสบียงเบื้องต้นพร้อมทั้งเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในเวทีระหว่างประเทศสหประชาชาติ ยู เอ็น ได้ออกแถลงการแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์และเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้ความอดกลั้นพร้อมทั้งเสนอส่งผู้แทนพิเศษเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งองค์การอาเซียนในฐานะกลุ่มความร่วมมือภูมิภาคก็ได้เรียกประชุมฉุกเฉินผ่านระบบออนไลน์เพื่อหารือแนวทางคลี่คลายสถานการณ์ขณะเดียวกันสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญได้ออกประกาศแจ้งเตือนคนไทยในกัมพูชาให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ภาคเหนือของประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดแนวชายแดนเช่นพระวิหารและอุดรมีชัยพร้อมเปิดสายด่วนฉุกเฉินให้ความช่วยเหลือประชาชนไทยที่อาจตกค้างอยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้านนายกรัฐมนตรีไทยได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในช่วงค่ำโดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลไทยมีความจำเป็นต้องป้องกันดินแดนจากการถูกรุกรานและจะไม่ยอมให้กำลังทหารของชาติใดล่วงล้ำอธิปไตยไทยพร้อมทั้งย้ำว่ารัฐบาลยังเปิดช่องทางเจรจาอย่างสันติแต่หากมีการโจมตีเพิ่มเติมรัฐบาลจะใช้ทุกวิถีทางในการป้องกันประเทศในมุมของนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่ หางประเทศหลายคนแสดงความเห็นผ่านสื่อว่าการใช้กำลังแม้เพื่อป้องกันตนเองควรอยู่ภายใต้หลักนิติรัฐและกฎหมายระหว่างประเทศบางรายเตือนว่าหากไม่มีการควบคุมสถานการณ์อย่างทันท่วงทีประเทศไทยอาจถูกวิจารณ์ในเวทีโลกโดยเฉพาะหากพบหลักฐานว่าเกิดความเสียหายต่อพลเรือนฝั่งกัมพูชาความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเองก็ร้อนแรงไม่แพ้กันกลุ่มผู้ใช้งานบางส่วนเรียกร้องให้รัฐบาลไทยหยุดการปะทะและหันมาใช้วิธีทางการทูตแทนด้านกลุ่มชาตินิยมกลับออกมาแสดงการสนับสนุนกองทัพไทยอย่างเต็มที่มีการแชร์ภาพเครื่องบิน F-16 พร้อมข้อความเชิง ปลุกใจว่าอธิปไตยชาติต้องปกป้องด้วยชีวิตนอกจากนี้ศิลปินดาราและบุคคลสาธารณะหลายคนออกมาแสดงความเห็นผ่านโซเชียลบางคนขอให้ทุกฝ่ายหาทางสันติบางคนโพสต์ขอให้ทหารไทยปลอดภัยขณะที่บางคนใช้โอกาสนี้ในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเกี่ยวกับการขาดความโปร่งใสในการตัดสินใจทางการทหารสถานการณ์ยังคงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วล่าสุดมีรายงานว่าเครื่องบินรบของกัมพูชาบินลาดตระเวนเหนือพื้นที่ชายแดนในช่วงค่ำซึ่งอาจเป็นการส่งสัญญาณเตรียมตอบโต้ขณะที่ฝ่ายข่าวกรองของไทยจับตาความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในจุดยุทธศาสตร์ สำคัญเช่นช่องจอมและช่องเม็กกองบัญชาการทหารสูงสุดได้ออกคำสั่งด่วนให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดพร้อมตั้งศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อควบคุมสถานการณ์และสื่อสารกับส่วนกลางโดยตรงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะที่เจ้าหน้าที่จากหน่วยข่าวกรองทหารและตำรวจสันติบาลก็ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังกลุ่มที่อาจฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ ขณะเดียวกันประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐในรัฐสภาไทยได้เรียกประชุมด่วนโดยเชิญผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศและตัวแทนกระทรวงต่างประเทศเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมท่ามกลางคำถามจากสมาชิกสภาเกี่ยวกับความจำเป็นของปฏิบัติการและความพร้อมในการรองรับผลกระทบหากสถานการณ์บานปลายกลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาคด้านฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนอย่างโปร่งใสโดยเฉพาะหลักฐานการล้ำแดนของทหารกัมพูชาก่อนเหตุการณ์เพื่อให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์อย่างถ่อง แท้และเพื่อยืนยันว่าการใช้กำลังครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักสากลข้อมูลล่าสุดจากกองทัพอากาศระบุว่าภารกิจโจมตีในช่วงเช้าเป็นการใช้ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง Precision Guided Munitions พี จี เอ ที่ติดตั้งบนเครื่องบิน F สิบหก เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียหายต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานนอกเป้าหมายการเลือกใช้ พี จี เอ็ม ยังสะท้อนถึงความตั้งใจในการจำกัดวงความขัดแย้งให้อยู่ในกรอบการทหารเท่านั้นกระแสจากนานาชาติก็เริ่มขยายตัวเมื่อกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐและสหภาพยุโรปออกแถลงการแสดงความเป็นห่วงพร้อมทั้งเรียก ร้องให้ทั้งสองประเทศยุติการใช้ความรุนแรงโดยทันทีและกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาภายใต้กลไกของอาเซียนหรือผ่านสหประชาชาตินอกจากนั้นจีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคก็ได้ส่งสารผ่านสถานเอกอัครราชทูตในกรุงเทพและพนมเปญแสดงความกังวลว่าความตึงเครียดหากไม่สามารถควบคุมได้อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและเศรษฐกิจของอาเซียนโดยรวมซึ่งเป็นผลเสียต่อทุกฝ่ายความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาก็เข้มข้นขึ้นเมื่อกองทัพบกกัมพูชาได้ประกาศย้ายกำลังพลจำนวนมากจากกองพันทหารราบใกล้กรุงพนมเปญเข้าสู่เขตชายแดนพร้อมรายงานการซ้อมรบระดับกองร้อ ออยในบริเวณใกล้แนวปะทะมีการเตรียมระบบป้องกันทางอากาศเบื้องต้นไว้ตลอดแนวชายแดนทางฝั่งไทยกองทัพบกและกองทัพอากาศได้เพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศพร้อมทั้งยกระดับการเตือนภัยในพื้นที่ห้าจังหวัดใกล้แนวชายแดนโดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์รอบปราสาทพระวิหารและช่องทางธรรมชาติที่อาจถูกใช้ในการส่งกำลังเสริมประชาชนในหลายจังหวัดชายแดนเริ่มตุนอาหารและของใช้จำเป็นมีรายงานว่าร้านค้าบางแห่งมีสินค้าหมดชั้นวางภายในไม่กี่ชั่วโมงหลายครอบครัวตัดสินใจส่งบุตรหลานไปอยู่กับญาติในพื้นที่ห่างไกลเพื่อความปลอดภัยโรงพยาบาลหลายแห่งจัด ตั้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเพิ่มเติมเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในด้านเศรษฐกิจนักวิเคราะห์เตือนว่าหากความตึงเครียดยืดเยื้อการค้าชายแดนซึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทต่อปีอาจหยุดชะงักทันทีนักลงทุนต่างชาติเริ่มจับตาการพัฒนาอย่างใกล้ชิดดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยปรับตัวลดลงต่อเนื่องสองวันติดธนาคารแห่งประเทศไทยออกประกาศติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมระบุว่าหากความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจนกระทบต่อภาคการเงินจะใช้มาตรการเข้าช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ชายแดนเป็นกรณีพิเศษขณะที่ประชาชนในกรุงเทพและเมืองใหญ่ยัง คงใช้ชีวิตตามปกติแต่ข่าวสารจากสื่อทุกช่องทางทำให้บรรยากาศทางสังคมเต็มไปด้วยความวิตกและการคาดเดาเกี่ยวกับสงครามเต็มรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นหากทั้งสองฝ่ายไม่ยอมถอยสำนักข่าวต่างประเทศต่างส่งทีมผู้สื่อข่าวเข้าไปยังพื้นที่แนวปะทะรวมถึงนักข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เอ็น เอช เค และ เอ แอล เจ ซี เพื่อรายงานสถานการณ์ให้โลกรับรู้โดยเฉพาะภาพความเสียหายของค่ายทหารกัมพูชาและบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทัพไทยที่ชายแดนกองทัพไทยยังคงยืนยันจุดยืนเดิมว่าจะไม่เริ่มก่อนแต่จะไม่ยอมให้อีกฝ่ายล้ำเส้นพร้อมเรียกร้องให้นานาชาติพิจารณา หาข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านไม่ควรตัดสินโดยฟังจากเพียงฝ่ายเดียวประชาชนในพื้นที่ชายแดนบางส่วนให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ารู้สึกกลัวและเครียดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนยังคงมีบาดแผลทางใจจากเหตุการณ์ปะทะเมื่อสิบกว่าปีก่อนและหวังว่ารัฐบาลจะหาทางยุติความรุนแรงโดยเร็วด้านจิตแพทย์และนักสังคมสงเคราะห์เริ่มลงพื้นที่เพื่อช่วยให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้านจิตใจ โดยเฉพาะในหมู่บ้านที่ใกล้แนวระเบิดในช่วงเช้ามีเด็กจำนวนหนึ่งเริ่มมีอาการนอนไม่หลับและหวาดผวาสื่อบางสำนักรายงานข่าวที่ยังไม่มีการยืนยันซึ่งทำให้เกิดความตื่นตระหนกรัฐบาลไทยจึงออกประกาศเตือนให้ประชาชนเสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณและติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เป็นทางการเท่านั้นมีการคาดการณ์ว่าหากไม่มีการเจรจาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าจะเกิดการเพิ่มกำลังพลอีกระลอกจากทั้งสองประเทศและอาจเริ่มมีการปะทะระดับหน่วยลาดตระเวนซึ่งมักเป็นชนวนของเหตุการณ์บานปลายในอดีตที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.มีมติเสนอให้ รัฐบาลเปิดโต๊ะเจรจาภายใต้กรอบอาเซียนโดยทันทีพร้อมทั้งแต่งตั้งผู้แทนพิเศษฝ่ายไทยเข้าเจรจาในนามรัฐบาลหากฝ่ายกัมพูชาแสดงท่าทีตอบรับนักวิชาการบางส่วนเสนอว่าไทยควรใช้บทเรียนจากข้อพิพาทระหว่างประเทศอื่นเช่นอินเดียปากีสถานหรือจีนเวียดนามเพื่อวางแนวทางเจรจาอย่างเป็นระบบโดยไม่เสียเปรียบและไม่ยอมให้ประเทศตกอยู่ในวังวนของความขัดแย้งยืดเยื้อกระทรวงศึกษาธิการเตรียมแผนฉุกเฉินรองรับเด็กนักเรียนที่ต้องอพยพจากพื้นที่เสี่ยงโดยมีนโยบายให้สามารถย้ายเรียนข้ามจังหวัดได้ทันทีพร้อมประสานโรงเรียนต้นทางและปลายทาง หางผ่านระบบออนไลน์ด้านศาสนาและวัดวาอารามในพื้นที่ต่างร่วมกันจัดพิธีสวดมนต์เพื่อสันติภาพและส่งกำลังใจแก่ทหารหาญที่ปกป้องแผ่นดินณแนวชายแดนขณะเดียวกันก็เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่วัดเพื่อรองรับผู้หนีภัยประธานองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งเอเชียแถลงว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นน่ากังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศจัดตั้งช่องทางฉุกเฉินด้านมนุษยธรรมเพื่ออพยพพลเรือนหากสถานการณ์เลวร้ายลงรัฐบาลไทยได้เริ่มออกบัตรผ่านพิเศษให้แก่ชาวบ้านที่ต้องเดินทางข้ามเขตเพื่อค้าขายหรือพบญาติในพื้นที่เสี่ยงพร้อมจะ ให้เจ้าหน้าที่ดูแลตลอดแนวชายแดนโดยเน้นย้ำว่าความปลอดภัยของประชาชนคือสิ่งสำคัญที่สุดเย็นวันนี้ประธานาธิบดีแห่งเวียดนามได้ออกแถลงการผ่านสถานทูตในทั้งสองประเทศเสนอทำหน้าที่เป็นคนกลางเพื่อเปิดโต๊ะเจรจาสันติภาพโดยเสนอใช้เวียงจันทร์เป็นสถานที่พูดคุยหากทั้งสองฝ่ายยินยอมแม้สถานการณ์ยังคงอึมครึมแต่ความหวังยังไม่ดับลงหากผู้นำทั้งสองประเทศเลือกการเจรจาแทนการปะทะประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดนจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้งเพราะในท้ายที่สุดไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงในสงครามมีแต่ความสูญเสียที่ใหญ่ ไม่มีวันลบเลือน